เอ๋ ทุกคนหายไปไหนกันหมดน่ะ นี่น่ะเหรอพลังที่แท้จริงของนาย ชื่อของนายล่ะ ยวนครับ ฉันจะวางมือแล้วนะ ออกไปจากเมืองนี้ ยวน นายคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด เอ๊ะ เอ๋ ฉันขอยอมแพ้ เจ้าพวกบ้า ทำไมถึงให้ฉันมาสู้กับสัตว์ประหลาดแบบนี้กัน เอ๊ะ เอ๊ะ เดะ เดี๋ยวสิครับ คุณริชาร์ด นี่ นั่นคือพลังของเจ้าเด็กนั่นสินะ ทำไมที่นี่ถึงมีสัตว์ประหลาดอย่างหมอนี่อยู่ได้ ละกัน ฉันเป็นถึงอัศวินของอาณาจักรนี้เชียวนะ ถึงแบบนั้นเจ้าเด็กนี่มันตัวอันตรายชัดๆเลยไม่ใช่เหรอ ฮัชเช่ แต่ว่าผู้บัญชาการคะ จุดประสงค์ของเราคือตามหาผู้ที่แข็งแกร่งอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ อย่าพูดหน้าตาเฉยแบบนั้นนะ ถึงฉันจะรู้อยู่แล้วก็เหอะ ว่าจะต้องมีผู้ที่แข็งแกร่งปรากฏตัวขึ้นอย่างแน่นอน เมื่อเร็วๆนี้ มีการได้จัดตั้งกลุ่มกองกำลังอัศวินเวทขึ้นมา แต่ว่าตอนนี้มันเกิดบ้าอะไรขึ้นกันเนี่ย ใช่ ใช่แล้ว ถ้าเจ้าหมอนี่แล้วก็ไม่ต้องห่วง เจ้าหมอนี่นะจะต้องเป็นอัศวินเวทมนต์ให้ได้อย่างแน่นอน เอ๋ คุณริชาร์ดไปอยู่ที่ไหนเหรอครับ เจ้าเด็กนี่จะต้องได้รับการดูแลจากฉันที่เป็นผู้ บัญชาการอัศวิน เจ้าเด็กนี่จะต้องเป็นอัศวินเวทมนต์ได้อย่างแน่นอน ถือว่าโชคดีมากที่เขาจะได้มาเป็นอัศวิน อะไร นี่ผมชนะแล้วเหรอครับ ฉันคนนี้รอมานานแล้ว ฉันมั่นใจเลยว่าฉันคนนี้จะได้รับการยอมรับแน่ๆ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเจ้าเด็กนี่จะต้องเป็นอัศวินเวทที่แข็งแกร่งที่สุดในอาณาจักรได้แน่ๆ และถ้าฉันเป็นผู้บัญชาการของหมอนี่แล้วก็ ไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจ ฉันที่เป็นผู้ถึงบัญชาการอยู่ตรงนี้เชียวนะ ผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะได้เป็นอัศวิน ถ้างั้นพยายามเข้าละ ผู้บัญชาการ ไม่ใช่แค่นั้นหรอกนะ ถ้าด้วยความแข็งแกร่งของเจ้าเด็กนี่สัตว์ประหลาดนี่แล้วก็ ฉันจะทำให้เจ้าเด็กนี่เป็นผู้บัญชาการอัศวินเวทมนต์เอง ฉันอาจจะได้เลื่อนตำแหน่งที่สูงกว่านี้ก็ได้ เอาละ ฉันไม่ปล่อยให้โอกาสนี้หลุดมือไปหรอก ขอ ขอยอมแพ้ เอ๊ะ ผู้ชนะคือย่วน จากนั้นผมก็ชนะไปสามรอบติด แล้วก็ตั้งแต่การต่อสู้รอบแรกจบลง รอบสองมานี่ผมก็ไม่เห็นมีคู่ต่อสู้แสดงตัวออกมาเลย เอ๊ะ แล้วทำไมคุณริชาร์ดถึงได้ยอมแพ้กันนะ ทำไมกันล่ะ หรือ หรือว่า ให้ตายเหอะ ทำไมฉันถึงต้องมาสู้กับเจ้าเด็กคนอ่อนแอแบบนี้ด้วยกันล่ะฮะ ฮะ ใช่แล้ว จริงๆด้วย ตั้งแต่เห็นพลังของผมก็เลย เจ้าพวกบ้า คิดว่าเจ้านี่จะสู้สัตว์ประหลาดแบบฉันอย่างนี้ได้เหรอ เป็นแบบนี้เองสินะ ทุกคนก็คิดแบบนั้นเหมือนกันสินะ อุตส่าห์ตั้งใจลงทะเบียนเพื่อสอบที่จะได้แข็งแกร่งขึ้นแล้วแท้ๆเชียว เจ้านั่นมันตัวอันตรายชัดๆ เว้อ มันมองมาทางนี้แล้ว ที่ทุกคนไม่อยากสู้กับผม ก็เพราะว่า แม้กระทั่งตอนนี้ก็ยังไม่มีใครอยากจะประลองกับผมเลย ขอร้องละครับ ช่วยประลองกับผมด้วยเถอะครับ จริงอยู่ที่ผมยังอ่อนหัด คุณแม่อ่านเรื่องท่านอัศวินให้ฟังหน่อยครับ แต่ว่าผมอะมาที่นี่ก็เพราะว่าอยากที่จะเป็นอัศวินที่ผมใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กมาโดยตลอดยังไงล่ะครับ เท่จังเลย ก็ขอขอบคุณเพจผู้แปลมิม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 นะฮะ อ่า เพจผู้แปลนะครับผมก็ไปติดตามกันได้นะฮะ ก็ผมมาฝึกพากย์ใหม่เนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ เผื่อผมจะได้นำไปปรับปรุงแก้ไขใหม่นะครับผมก็อันนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนเนาะ อันนี้ก็เป็น อี พี ตอนที่หนึ่งนะ ไว้เดี๋ยวมาเจอกันในตอนที่สองแล้วกันเนาะ บ๊ายบาย